ชอ
ตอ
ช้าง
ตาน
ชอช้าง
ตอตาน
หล่าไปกินอิหยังมาก็เลยเจ็บปาก
เอากินหลอดลำไส้
เอาเว้าดีๆบักลำไย
หลอดลำไส้
บักลำไย เอาเว้าดีๆเบิ่งลำไย
ยำไล
คอ
ตอ
ควาย
กอไต
คอควาย
ตอไป
คอ
ตอ
ควาย
ไต
ควาย
ไว
คอควาย
ปอ ตานตอตานตอตานตอตานเอาตอตาน
อะจอจาน ก.เอ๋ยก.ไก่
ตอ ตาน
ก.เอ๋ยก.ไก่
เอาตอตานตอนะ
จอจานใช้ดี
ตอ ตาน
ใช้ดี
ตอ ตาน
ช้าง
ชอช้าง
ตอ ตาน
ชอช้าง
ตอ
ตายบ่อยจอย
ตอ ตอ
ใจ
ตาน
ชอ
ตอ
ช้าง
ตาน
ชอช้าง
ตอตาน
เมื่อยละคือจังไร
ทำไมเลย
หล่าไปกินอิหยังมาก็เลยเจ็บปาก
เอากินหลอดลำไส้
เอาเว้าดีๆบักลำไย
หลอดลำไส้
บักลำไย เอาเว้าดีๆเบิ่งลำไย
ลำไล
ลำ
ลำ
ไย
ลำไล
<laughs> ลำไย
ลำไย
เออเว้าถูกแล้ว